ค่ะอย่างที่สัญญากับคุณผู้ฟังเมื่อวันจันทร์ไว้นะคะว่าเมื่อวานนี้ฉันไปเป็นผู้ดำเนินรายการงานเวทีวิชาการสารเคมีทางการเกษตรเนาะ ของทางไทยแพนเนี่ยหลายเรื่องน่าสนใจมากแต่อยากหยิบไฮไลท์ขึ้นมาก่อนเพราะว่าเราอยู่ในช่วงชีวิตเปื้อนฝุ่นนะคะฝุ่นพิษเนี่ยเมื่อก่อนเราก็คิดว่าฝุ่นมันก็PM 2.5 มันเล็กมันอันตรายมันเข้าไปสู่ในกระแสเลือดไปทำลายส่วนต่างๆของร่างกายเราก็คิดว่ามันเป็นฝุ่นพิษแต่เราไม่ได้คิดว่าแล้วมันฝุ่นพิษอะไรบ้างนะคะกลายเป็นว่าการใช้สารเคมีทางการเกษตรแบบเข้มข้นน่ะคุณสังมา
อืม อืม ค่ะ
ไอ้เวลามันเผาอ่ะเมื่อก่อนเราเคยคิดว่าการเผาเนี่ยมันก็ทำให้สารเคมีสลายไปใช่ไหมใช่ก็ต่อเมื่อมันเผาในอุณหภูมิที่สูง800องศาขึ้นไป
ค่ะ
แต่ไอ้ที่เผาแล้วยังไม่สมบูรณ์ที่เขาเรียกการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ยตั้งแต่ 400 500 หรือต่ำกว่านั้นเนี่ยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่อยู่ในพืชที่ใช้สารเคมีอย่างเข้มข้นกลายเป็นว่ามีสารก่อมะเร็งจำนวนมากนะคะเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆแต่ว่าเดี๋ยวเล่าเรื่องอื่นให้ฟังก่อนอันนี้เปิดไฮไลท์ก่อนนะคะคือตอนนี้เนี่ยการใช้สารเคมีในประเทศไทยเนี่ยนับตั้งแต่เรามีการแบนสารเคมีไม่ว่าจะเป็นพาราควอตนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
จำกัดการใช้ไกลโฟเซตแล้วก็แบนคอร์ไพริฟอสเนี่ยตอนช่วงปี 63เนี่ยประเทศไทยเนี่ยนำเข้าสารเคมีลดลงนะคะเฉลี่ยเนี่ยจาก119ล้านกิโลกรัมเหลือ64ล้านกิโลกรัมต่อปีก็คือลดลงได้ถึง 46% อันนี้เป็นข่าวดีนะคะต้องชื่นชมการที่พวกเราเนี่ยช่วยกันส่งเสียงช่วยกันผลักดันจนกระทั่งสามารถแบนสารเคมีได้โดยเฉพาะตัวที่เป็นอันตรายร้ายแรงนะคะแล้วก็ที่สำคัญการใช้สารเคมีที่ลดลงหลังการแบนเนี่ย พืชผลทางการเกษตรไม่ได้ลดลงนะคะแต่ว่า พอเราดูตัวเลขเนี่ยในปี 66 เนี่ยคุณสังมาคะทางไทยแพนเนี่ยคุณวิทูล เลี่ยนจำรูญเลขาธิการมูลนิธิไบโอไทยเนี่ยชีววิถีบอกว่าในส่วนของปาล์มน้ำมันเนี่ยกลายเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยมีการใช้ปาล์มน้ำมันนะคะอ้อยหรือว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีการใช้สารเคมีเพิ่มขึ้น
ค่ะ
คือเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่แบนด้วยนะคะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มีการใช้อย่างเข้มข้นมากขึ้นนะคะมีการนำเข้ามากขึ้นหลังจากช่วงที่แบนไปแล้วนะคะทั้งที่ตอนที่แบนเนี่ยแล้วก็เริ่มมีผลเนี่ยปรากฏว่าเกษตรกรก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะแม้ว่าไม่ต้องใช้สารเคมีเพิ่มขึ้นใช้สารเคมีลดลงด้วยซ้ำไปทีนี้ล่ะค่ะพอมาดูเนี่ย
อืม
ในงานวิชาการอีกชิ้นหนึ่งศาสตราจารย์พวงรัตน์แก้วร้อมจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยอาจารย์เนี่ยไปพบว่า มันมีปัญหาความสัมพันธ์ระหว่าง PM 2.5 กับสารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างที่บอกนะคะว่าการเผาชีวมวลเนี่ยก็คือพวกใบเศษซากอ้อยข้าวซังข้าว ซังข้าวโพดเนี่ยนะคะ มันจะมีทั้ง PM10 PM 2.5 แล้วในนั้นเนี่ยมันก็จะมีอนุพันธ์ต่างๆมากมายเลยซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยเป็นสารที่อาจจะก่อมะเร็งแล้วก็กระทบต่อฮอร์โมนเพศชายรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยในฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ฝุ่นไงมันไม่ได้มีแค่ฝุ่นเล็กๆ
ค่ะ
2.5 หรือว่า 10 เท่านั้นนะคะแต่ว่ามันมีสารพิษอยู่ด้วยแล้วก็ที่อาจารย์บอกเนี่ยที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือว่าไม่ใช่ว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับประเทศในภูมิภาคเนี่ยเราใช้ในระดับที่เรียกว่ากลางๆนะคะแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราค่ะกัมพูชาเวียดนามเนี่ยตอนนี้เนี่ยใช้อย่างเข้มข้นมากนะคะแล้วลองนึกภาพแมปที่คุณสังกมาแผนที่ที่คุณสังกมาชอบเอาขึ้นมาบ่อยๆคือ จุดแดงๆเนี่ยมันอยู่ตามแถบเพื่อนบ้านเราแหละช่วงนี้ในภาคกลางเราก็มีเนาะแต่แถบเพื่อนบ้านเราเนี่ยทางภาค ออกไปทางตะวันออกเนี่ยเยอะมากแล้วมันก็พัดเข้ามาแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยกำลังได้รับสารพวกนี้เต็มๆเลยนะคะเป็นสารก่อมะเร็งทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นจะไม่ใช่แค่มะเร็งปอดเท่านั้นด้วยซึ่งศาสตราจารย์พวงรัตน์แก้วร้อมจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยอาจารย์บอกว่างานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยที่อาจารย์เริ่มทำแล้วก็ตีพิมพ์เผยแพร่แล้วเนี่ยนะคะอาจารย์เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากข้อสงสัยว่าทำไมคนเชียงใหม่โดยคนภาคเหนือโดยเฉพาะคนเชียงใหม่เนี่ยถึงเป็นมะเร็งเยอะมากไม่ใช่แค่มะเร็งปอดด้วยซึ่งมันก็มาจากตรงนี้นี่แหละค่ะทีนี้เนี่ยถ้าเราดูในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะในสารพิษทางการเกษตรเนี่ย ทางคุณปรกชนอู่ทรัพย์นะคะผู้ประสานงานเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือไทยแพนเนี่ยก็พบว่าจากการเฝ้าระวังสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในปี 67 เนี่ยปีล่าสุดเนี่ยคุณสังมาคือไป
ค่ะ
สู่สำรวจ 255 ตัวอย่างในห้าง 5 แห่งนะคะตลาด 12 แห่งเนี่ยส่งวิเคราะห์สารพิษตกค้าง 419 รายการพบว่าผักผลไม้ที่จำหน่ายในห้างสรรพสินค้านะคะตกมาตรฐานเนี่ย 75% ในขณะที่ตลาดสด และห้างค้าส่งเนี่ยพบการตกค้างเกินมาตรฐานเนี่ย 61% โอ้ถ้าเป็นมาตรฐานประเทศที่พัฒนาแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้เนาะ แต่อย่างไรก็ตามก็เราก็เห็นนะว่าตอนนี้ก็ประชาชนก็ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นแต่ดิฉันข่าวร้ายยังไม่หมดนะคะดิฉันจะเก็บไฮไลท์ข่าวร้ายไว้ตอนนี้ละค่ะเพราะว่าไทยแพนเนี่ยเขาไปสุ่มสำรวจผักผลไม้ที่ได้รับตรารับรองนะคะโดยเฉพาะตรารับรอง
ค่ะ
Organic Thailand ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จำนวน 10 ตัวอย่าง พบตกค้างเกินค่ามาตรฐานเนี่ย 7 ตัวอย่างคุณสังกมา
ค่ะ
70% น่ะที่ได้ตรา Organic Thailand เนี่ยจากการที่เขาสำรวจเนี่ยนะคะส่วนตรารับรอง
อืม
QGAP นะคะก็อยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็พบ 4 ตัวอย่างจาก 9 ตัวอย่างที่ตกมาตรฐาน ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือต้องบอกนะคะแบบสภาพการเป็นครัวโลกของเราเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนแบบนั้นเลยอ่ะมันสะท้อนว่าครัวโรคซะมากกว่านะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเผชิญทั้งสารพิษที่กำลังรุมเร้าใช้สารเคมีทางการเกษตรเนาะแม้ว่าจะพยายามลดพยายามแบนแล้วนะคะแต่ก็ยังมีการใช้อย่างเข้มข้นนะคะและที่สำคัญคุณสังกมา ตอนที่เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากออกจากห้องประชุมก็มาดูข่าวต่างๆนะปรากฏว่าทางจิสด้าเนี่ยเขาได้เอางานวิจัยที่ร่วมกับนาซาคุณสังมาที่เคยเอามารายงานให้ฟังอะค่ะเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเนี่ย ทางนาริตนะคะไม่ใช่จิสด้าทางนาริตก็คือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะที่เขาได้นำเอาองค์ความรู้ดาราศาสตร์เนี่ยมาปรับใช้ในการแก้ปัญหาสังคมนะคะเขาใช้เทคนิคที่เขาเรียกว่า mass spectrometry นะคะ ศึกษาองค์ประกอบของฝุ่นแล้วก็พบว่าองค์ประกอบของฝุ่นเนี่ยปรากฏว่าในองค์ประกอบของฝุ่นที่ใช้เครื่องของนาซาที่มาบินโดรนสำรวจเนี่ยปรากฏว่ามันใน 66% เนี่ยมันเป็นสารละอองลอย ฟังไว้ก่อนนะคะยังสงสัยว่าละอองลอยคืออะไรเนี่ยให้ฟังไว้ก่อนว่ามันคือ 66% เนี่ยเป็นสารละอองลอยนะคะซึ่งสารละอองลอยเหล่านี้เนี่ยมันมาจากอะไรนะคะคือสารละอองลอยเนี่ย สารละอองลอยปฐมภูมิก็คือที่มาจากแหล่งเลยเช่นควันดำรถยนต์การเผาชีวมวลไอ้ที่มันมากเนี่ยถึง 66% คือสารละอองลอยแบบทุติยภูมิก็เกิดจากกระบวนการทางเคมีของสารตั้งต้นนะคะที่เอาไปทำปฏิกิริยาแล้วเขาพบว่าที่มันมีเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นไนโตรเจนออกไซด์เนี่ยมันมาจากการให้ปุ๋ยไนโตรเจนที่มากเกินความต้องการของพืชในภาคเกษตรกรรม เช่นคุณปลูกอ้อยแล้วคุณก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปนะคะคืออ้อยเนี่ยมันดูดไนโตรเจนได้ประมาณแค่ 30% เท่านั้นคุณสังมาที่เหลือ 70% เนี่ยมันขึ้นไปในอากาศ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าโอ้โหประเทศไทยเนี่ยเราใช้ปุ๋ยไนโตรเจนต่อหัวเนี่ยเยอะติดอันดับโลกเลยนะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่อยู่ในสารเคมีแล้วก็ถ้าจำภาพได้ไอ้ไนโตรเจนเนี่ยมันเวลามันส่องด้วยเครื่องเนี่ยเราจากแมปเนี่ยนะคะมันจะเป็นสีแดงๆเนี่ยแหละค่ะก็คือการที่เราเนี่ยใช้ปุ๋ยเมื่อกี้เราพูดถึงยาใช่ไหมยาฆ่าหญ้าสารเคมีทางการเกษตรคุมเชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าไอ้ปุ๋ยนี่แหละนะคะคุณใส่ให้มันเกินความจำเป็นสุดท้ายมันก็คือละอองลอยขึ้นมาและเราก็สูดดมแบบนี้อยู่ทุกวันค่ะนี่ก็คือในฝุ่นมีสิ่งเหล่านี้
อืม ค่ะ อืม
ปรากฏอยู่ค่ะ
ซึ่งแปลว่าวันนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยใช่ไหมคุณกาถึงแม้จะด
วันูนี้เนี่ยดีกว่าเมื่อหลายวันก่อน
ร้อน
พูดไปอย่างนี้แล้วกัน วันนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยอยู่ที่107นะคะของกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งคุณกนิกาก็ยังไม่ไปออกกำลังเนาะ
วันนี้ว่าจะไปอ่ะคุณสันทมา
เสียงลุ้นมากเลย เสียงแบบว่าเศร้าๆลุ้นๆไงไม่ทราบค่ะและนี่ก็เป็นช่วง
<laughs> ค่ะ
BigStory ค่ะ